มาแล้วดีครับ
ครับมาเลย
มาแล้ว
เอาแอนคือบ่มา
ฮะ
แอนคือบ่มา
ฮะ จอดรถปุ๊บถามหาแอนเลย
เอา ก็บ่เห็นเนาะ
กะเงินไปงานหนองบัวลำพู ไปคนละหม่องเลย อาร์ตเอาอย่างอาร์ตลงบ่อน
บ่
ไอไปอาบน้ำ
ใช่มา
เอ้า
จ้าเอ๊ะ
ครับก่อน ครับหน่อยครับหน่อยครับหน่อยพูดอะไรครับก่อน ครับ ยังว่าสิเอิ้นเขาเฮียน ครับเลยครับครับก่อน
ทีแล้วเมื่อใดเนี่ยว่า
เร็วๆสร้างเนี่ยต้อง
เอาตังบอยู่จุ หยุดอีกแล้ว
เนี่ยต้องมือก่อนย่ำแรงยังไงวะ
เอา ที่แล้วง่ายบ่
แรงมาแม่มาสิเลี้ยงง่ายบ่
เป็นบ้านครับ นี่โนแม่หาคนมาใหญ่ของโฮมนี่
เอาบ่ ได้เปิดหน้าบ้านเด้อเขาข้างหลังเด้อ
บอก
มันเปิดยาก
แม่เลยแม่ต้นนี้มันสิตายเนี่ย
เออ
สิไปบ้าปีนี้นี่
ไปบ้านซิโก้ก่อน
แม่ นี่คือปูกระเบื้องทั้งหมด มาเร็ว
เฮ้ยไปเออ แกงหับก็เป็นว่า แกงหับเขา
เออ เฮ้ย สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับเร็วครับครับ
เป็น
สวัสดีครับก่อน
สอง
ดีครับ
ครับครับ
ครับก่อนนี่
ครับ
ครับครับ
แหม
เอาอีกเอาอีกครับอีกครับอีก
ไอ้ยังไง
ครับอีกครับอีกครับ
ออกมาเอ้ยเห็นก็ดีใจก็เป็น เล่นลงมา
เอาอีกเอาอีกครับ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 ก่อน
ว่า
ครับนอนเลยได้ไหม
ขับเลย
ครับก่อน ครับเอา น้องพ่อสินะแม่อะไรยังกินนี่
หนึ่งปลา หนึ่งปลาใส่ดอกแค่
น้ำปลา
หนึ่งปลาตะเพียน
อาบน้ำปลามือ
ย่างหันเครื่องบินเดียว
นั่งอยู่เนี่ย
นี้ วันนี้เป็นวันที่ไม่ได้รออาธนากร
แต่ว่ามาหอดรุ่นเขา อ่านมาหอดจะโดนๆนี่
ผมไปแวะบ้านกาแฟกับอย่าง
โอ้ ไม่ได้หรอก
เอากาแฟก่อนเพราะว่ายังคืนวันสิบเด็นอนยังไม่เศร้า เพิ่นสิคุยธุระเรื่องที่อัน ที่สิเอาให้วัดนะ
อืม
เพิ่นก็อยากเว้าให้มันชัดเจนนะเพิ่นอยากเขาเปลี่ยนใจ <laughs> อยากเขาเปลี่ยนใจ ก็เลยว่าโอ๊ยบ่เปลี่ยนดอก
คือได้ยินอาว่าไปหาเพิ่นแหน่เพิ่นนั่น
เพิ่นสิเอาเงินให้นั่นล่ะ
ยินนะ อืม
เพิ่นสิเอาเงินให้
อาก็เป็นหนี้หลายโดนที่ผม เอาอีหมนบ่ให้แม่ติมันคือจังได๋อา
โอ้เขาเจ้า เราก็สิอยากได้เงินก่อน
อืม
แต่เอ๊ะ หนาวบ่มึง หนาวเป็นบ่เพื่อนเพื่อน
เออ <laughs>
เออสอบ
มายังขี้อ่อนเป็นคือหยังนี่
นี่แต่คนถาม
หาใช่
บ่ถามแอนนั่นเป็นไดหมกปลาแซ่บบ่อย <laughs> หมกปลาเนี่ยแซ่บบ่นี่ แซวคนแซวน่ะเวที
พุ่นน่ะตาเสียงเงาหังคือบ่พอใจที่ยังเสียเรียกเกิดจัน
เป็นหยัง
เพิ่นมันเบิ่งเบิ่งมันเบิ่ง <laughs> ยามมันเบิ่งเป็นแต่สร้างสร้างอยู่บักไส้ มื้อนี้ท่านได้กินหยังอยู่ เขาว่าเขาปล่อย ซื้อเขียนย่างจักผืนเด้อ
เอาแม่เอาเสื้อกันหนาวบ่อืด
เออ
เอาตัวนี้ก็ได้นี่แม่ใส่ได้บ่นี่
เออ ได้เอาตัวนี้แหละเอาตัวนี้แหละนี่ใส่ได้อยู่เจ้ามันผู้ใหญ่สิเดี๋ยว
เสื้อกันหนาวซื้อให้ทุกปีแม่มาเบิ่งเอาด้วยล่ะ เอากุญแจมา
กุญแจอยู่ไสเจ้าไว้ไสมื้อนั้น
เอาตัวนี้ก็ได้เนี่ยตัวแม่ตัวนี้นะ
มื้อนั้นเจ้ากุญแจไว้ไส
ยายมีเสื้อกันหนาวบ่
มันยังมีอยู่แม่ซื้อให้เราแล้ว
โอ้กุญแจ กุญแจอยู่ในรถ กุญแจอยู่ในรถโอเคพี่น้องขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณที่ ติดตามชมคลิปอย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะฮะช่องแม่แตน
อืม
แม่แตนใจเกินร้อยนะครับผม
ฝากเด้อค่ะเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ให้ค่ะ
เมื่อนั้นบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปอยู่ <laughs> พีวิทย์บ่อยู่
ชีวิตบ่อยู่บ่ได้เฮ็ดคลิปเลย
ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ